สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับ วันนี้จะพามาชมชุดเครื่องเสียงที่หลายท่านอยากให้ทำให้ดูหน่อยเซตนี้หลายท่านอยากให้ทำให้ดูหน่อยว่าชุดนี้เป็น พี เอส สิบสอง นิ้วได้ไหม วันนี้เรานำเสนอเซตโปรโมชั่นชุดนี้นะโปรโมชั่นที่บอกเลยว่าคุณภาพสุดๆครับวันนี้ที่ลูกค้าหลายท่านอยากให้ทำกันวันนี้สี่คูณสี่นะครับวันนี้สิบแปดนิ้วลำโพงโครงหล่ออาจารย์เอกขอลำโพง ไอ ดี ไว้สี่นิ้วนะครับวันนี้นะฮะ เรามาดูชุดแต่งชุดนี้นะครับสี่คูณสี่มีอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่มาที่ตู้ sub bass ครับตู้ sub bass ก่อนนะครับ sub bass ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับเป็น บี วี ก็ได้ครับเลือกจะเป็นเทอร์โบก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะวันนี้นำเสนอวันนี้เป็นตู้ บี วี นะครับ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับแม่อัดคุณภาพครับแม่อัดแท้สีระเบิดขอบเหล็กตะแกรงเหล็กครับลำโพงเราใช้เป็นตัวนี้ฮะนี่ฮะ นี่นะครับ นี่หาหน้าผมหน่อยนี่นะฮะ ไอ ดี ไว้สี่นิ้วครับตัวนี้ ไอ ดี ไว้สี่นิ้วครับตัวนี้นี่ครับไว้สี่นิ้วพันวัตต์ไว้สี่อ่าที่แปดโอห์มครับตัวนี้ แล้วก็เราใช้ไว้สี่นิ้วครับนี่ดู spider ครับดูเรื่องงานก่อนครับเนี่ย บอกเลยว่าอัดได้เต็มๆตัวนี้อัดได้อิ่มๆตัวนี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยอัดได้เต็มที่ตัวนี้นะฮะถ้าเฉพาะดอกก็ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะเราจะข้ามมาที่ชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดสี่คูณสี่ชุดนี้มีอะไรกันบ้างชุดนี้นะฮะสิบแปดนิ้วสี่ใบครับสิบแปดนิ้วสี่ใบอ่าลำโพงเป็นโครงหล่อไว้สี่นิ้วนะครับไม่อัดคุณภาพ นะตัวนี้ไม่อัดยี่สิบมิลนะครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดครับตัวนี้เนี่ยเรามาดูครับนี่ เป็นสีระเบิดนะครับตัวนี้ขอบเหล็กครับแล้วก็ตู้เสียงกลางเราใช้เป็น พี เอส สิบสอง นิ้วครับตัวนี้เรามาดู พี เอส สิบสอง นิ้วเนี่ย พี เอส สิบสอง นิ้วเป็นดอกสามร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ แหลม Unicom สี่สี่ network ในตัวนะครับเป็นไม้อัดแท้ทั้งหมดตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับแล้วก็มีเบ้าเสียบตัวนี้ให้นะ มีเบ้าเสียบเสียบขาตั้งได้นะครับตัวนี้แล้วก็มีลูกยางกันกลิ้งให้ตัวนี้ชุดนี้นะครับ ทั้งหมดสี่ใบครับสี่ใบ sub bass สี่กลางสี่ใบนะครับตัวนี้นะฮะ ตู้เปล่าก็อยู่ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับตู้เปล่านะพร้อมดอกก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเราค่อยว่ากันเรื่องนั้นนะฮะเรามาดูชุดแต่งเท่านี้นี่แหละครับที่ลูกค้าว่าทำเป็นสองแท่นได้ไหมอยากได้ที่สี่โอห์มตัวนี้ครับ Power Amp เราใช้เป็นตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มครับตัวนี้นะ channel ละ เล่นที่สี่โอห์มแล้วก็ขับเสียงกลาง เอ็ม ที สามแปดศูนย์ศูนย์ครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้ต่อ channel นะครับตัวนี้ขับเสียงกลาง Power Amp แปดโอห์มที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับแล้วก็มี อี คิว มี cross มีไมค์ลอยแล้วก็ปลั๊กไฟตัวนี้ครับปลั๊กไฟอ่าที่เด็ดเมืองอุบลครับตัวนี้รุ่น ที ดี แปด นะครับแล้วก็ rack สามฝาผิว Kevlar ตัวนี้ครับ rack สามฝาตัวนี้ครับนี่นะฮะ แล้วก็มีไมค์ลอย พี อาร์ ยู เอ็ม สิบหก นะครับไมค์ลอยหนึ่งตัว มิกเซอร์ตัวนี้นี่เราคัดเกรดคุณภาพมาสำหรับท่านที่ อยากได้แนวเสียงที่เพราะๆกันตัวนี้ครับเรานำเสนอมิกเซอร์ตัวนี้นะฮะ มิกเซอร์ตัวนี้ รุ่น สิบสอง Channel นะครับตัวนี้เอฟเฟกต์แท้ครับมีทั้งหมดสองกรุ๊ปนะครับแล้วก็ มีคอมเพรสเซอร์ในตัวสี่ Channel นะครับ low cut ได้ถึง แปดสิบ เฮิรตซ์ลบไปถึง ยี่สิบหก ดี บี นะครับตัวนี้ไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์ในตัวสาม parametric นะครับหนึ่ง aux นะครับแล้วก็ทำชุด pre-post ทำเป็นสอง aux ก็ได้นะครับตัดที่เอฟเฟกต์ออกครับนี่เอฟเฟกต์ในตัวนะตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้ชุดโปรโมชั่นทั้งหมดเซตนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับความเหมือนที่แตกต่างกับโปรดีทีเด็ดกับเซตวัยรุ่นสร้างตัวที่ชุดนี้นะครับสิบแปดนิ้วลำโพงโครงหล่อทั้งระบบ หกหมื่นห้าพัน บาทเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงจะเป็นแบบไหนครับขอให้ฟังฟังเป็น sound ครับเพราะว่า เรื่องลิขสิทธิ์เพลงครับตัวนี้ก็เป็นเป็น sound อย่างเดียวช่วงนี้ครับฟังเสียงครับฟังเสียงสี่คูณสี่อัดกันวันนี้ให้กระหึ่มกันเลยครับวันนี้ ฟังเพลงก็มาฟังฟังเสียงไมค์ครับวันนี้ฟังเสียงไมค์ไมค์เราใช้เป็นรุ่น ยู เอ็ม สิบหก ครับตัวนี้นะ นี่ครับตัวนี้ครับนะ เป็นไมค์อลูมิเนียมครับตัวนี้ไมค์อลูมิเนียมครับตัวนี้เนี่ยไมค์ แข็งแรงทนทานตัวนี้ครับอ่ะ มาฟังเสียงครับมาฟังเสียงกันนะครับวันนี้ อ่ะยางหมดครับยางหมด ให้มันมาอยู่นี่ครับยาง ลูกยางหมดครับตรงนี้อ้าวนี่มียางกันขอบกันกลิ้งครับกันกระแทกตัวนี้ครับนี่ต้องต้องใส่ทุกครั้งนะครับ กันมันลื่นตัวนี้ครับเนี่ยกันมันลื่นตัวนี้ครับเนี่ย เปิดแล้วกดสวิตช์หลังขึ้นมาให้โชว์จอตัวนี้ครับโชว์จอคนนี้ อ่ะฟังเสียงไมค์ครับ ลมแรงครับลมแรงครับช่วงนี้ที่อุบล เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบ เช็คสวัสดีครับเช็คเช็ค สวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับอ่ะฟังเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์แท้ตัวนี้เช็ค เช็คทดสอบ เช็คสวัสดีครับอ่ะมาดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆ เช็คทดสอบพิเศษตัวนี้หน่อยครับไมค์ตัวนี้ครับเนี่ยไมค์ตัวนี้มีจะมีนี่ครับ ลบได้ถึงแปดสิบเฮิร์ตซ์ถ้าเราไม่ใช้ก็จะกดขึ้นมาไมค์ก็จะหนาเช็ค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 นี่มันจะหนาขึ้นมาครับเสียงไมค์ low cut ไปเลยครับ เช็คสวัสดีครับนี่ก็เป็น mid high ชัดออกมาครับตัวนี้ แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ในตัวครับตัวนี้นี่คอมเพรสเซอร์ถ้าเราไม่ใช้ก็หมุนมาทางนี้ มันก็จะดังขึ้นแรงครับดีขึ้นมาเราตัดมานิดนึงครับเผื่อกันแล้วก็ยี่สิบหก ดี บี เราไม่ต้องลบก็ได้ครับตัวนี้ ถ้าเป็นเสียงที่มันไม่คลิปก็ ไม่ต้องใช้ครับตัวนี้ ถ้ามีเสียงที่ overload แรงๆเราก็กดกดลบ ดี บี หน่อย นะเสียงประมาณนี้เอฟเฟกต์ก็เนี้ยเช็คทดสอบทดสอบ นี่ครับจุดเด่นครับ จุดเด่นของชุดนี้ก็คือนะครับมี power ทั้งหมดสองตัวตัวนี้ power สองตัว แยกขับอิสระครับตัวนี้แยกจะแยกขับอิสระ ครับแยกขับที่ชุดไม้ชุดอะไรอิสระทั้งหมดครับตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นชุดกลางครับตัวนี้อ่ะฟังกลางครับ เราปิด low ครับปิด low ไว้ เล่นสเตอริโอครับตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ L ครับตัวนี้ Channel สอง นี่ low ครับนี่ เล่นที่สี่โอห์มครับลงตัวพอดีครับนี่ ชุดนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มกับชุดโปรโมชั่นอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทแล้วฟัง อ่า sound check นะครับตัวนี้ฟัง sound check ก่อน นะครับเดี๋ยวลองลอง test test เสียงดูตัวนี้ เรามาฟัง sound check ครับ เรามาฟังเสียงกันครับวันนี้ มาฟัง sound มาฟัง sound check sound อะไรกันครับ ฟังเสียงกันครับวันนี้
ที่สุดของการใช้ชีวิตอยู่
ระหว่างที่รอครับแป๊บนึงครับ โฆษณาเยอะจริงๆครับโฆษณานี่สุดๆเลยครับ ขนาดของผมเองยังมีโฆษณาเลยครับตอนนี้ อ่าฟัง sound เพราะๆครับฟัง sound เพราะๆ เดี๋ยว check sound ครับตัวนี้ ฟังลูกกระเดื่องฟังลูกเบียดครับฟังลูกกระเดื่องฟังลูกเบียด จะได้ sound เสียงไม่ติดเสียงครับอย่างที่ sound ฟังดนตรีพื้นบ้านครับ อ่ะฟัง sound รวมๆกันครับวันนี้จากทีมงาน อ่า นี่นะครับก็สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับที่อุบลราชธานีครับบรรยากาศชุดเครื่องเสียงวันนี้นะครับโปรดีที่เด็ดความเหมือนที่แตกต่าง กำลังตั้งคีย์ครับกำลังตั้งสายครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับดนตรีกำลังตั้งสายนะครับ อ่ะ ขออนุญาตตั้งสายแป๊บนึงนะครับสายยังไม่เข้ากันเท่าไหร่แล้วก็ <laughs> นะอ่ะสนใจสอบถามเบอร์โทรข้างล่างเลยครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่งระหว่างที่รอทีมงานอาจารย์นักดนตรี ลองเสียงอ่ะฟังฟังซาวฟังซาวพอครับ เสียงจะดังแรงขึ้นนะเพราะเรากำลังเร่งเครื่องปั่นไฟครับเร่งเครื่องปั่นไฟช่วยครับ อ่ะก็ฝากโปรโมชั่นชุดนี้ไว้แล้วกันครับ หกหมื่นห้าพัน บาทชุดสี่คูณสี่ลำโพงโครงหล่อไอดีไว้สี่นิ้วครับช่วงนี้อ่ะลมมันแรงครับทำให้เสียงขึ้นขึ้นลงลงครับตอนนี้ครับเครื่องปั่นไฟไม่พอครับตอนนี้เดี๋ยวเราเติมน้ำมันตอนนี้รอระหว่างรอกดตองไปเติมน้ำมันเครื่องปั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดให้ฟังครับอ่ะ หกหมื่นห้าพัน บาทความเหมือนที่แตกต่างโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีส่งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆจากทีมงานอาจารย์นักดนตรีนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทสิบแปดนิ้วโครงหล่อสี่คูณสี่ทั้งระบบนี้ฝากด้วยกันแล้วกันเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ